มาออกแล้ว ขนาดนี้ มติชัยเป็นตัวนำ ขวัญถุงเป็นตัวที่สอง บิยอนซีที่สามโกมาสเตอร์ที่สี่ หนุ่มมังวาที่ห้า ที่โค้งไปสามมติชัยเป็นตัวนำ ขวัญถุงเป็นตัวที่สอง ขณะนี้โกมาสเตอร์ที่สองขวัญถุงที่สาม หนุ่มมังวาที่สี่ อาชามงคลที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง มติชัยยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้มติชัยเป็นตัวนำ หนุ่มมังวาเป็นตัวที่สองอาชามงคลที่สาม ขณะนี้มติชัยเป็นตัวนำหนุ่มมังวาที่สอง อาชามงคลที่สาม
ที่อยู่หมายเลขสอง หมายเลข